ขยับขึ้นเยอะไหม อืมลูกค้าน้อยลงปะ
คนซื้อน้อยลง
ครับอืมนี้ราคาผักเป็นไงบ้าง
แพงดีค่ะ
โอ้แพงดีเลยไงครับ
ผักชีสี่ร้อย
ผักชีสี่ร้อยเลยเหรออืม
ไวโอสามร้อย
ครับอืม
หอมร้อย
โอ้แล้วเป็นไงลูกค้าด้านลูกค้าเป็นไงบ้าง
ลูกค้าก็เคยซื้อ ห้าสิบก็เหลือยี่สิบ
โอ้
น้อยลงไป
ลดลงเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้ต้องลดปริมาณการรับผักมาด้วยไหมคะ
ลด
ห้าสิบนี่คืออะไร
ซื้อห้าสิบบาท
อ๋อลดลดลงเหลือยี่สิบ
เหลือยี่สิบบาท
อ๋อครับ
ใช้น้อยลงไป
ครับ
ตอนนั้นร้อยห้าสิบสอง ตอนนี้ไม่เยอะ แพงอ่ะ
เรามันต้องควรแกไป แกควรจะติด
มันไปซะแล้ว
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ราคาของผักอะ
แพงมากเลย
ผักอะไรที่ขึ้นเยอะมาก
ไอ้ผักชีจ้ะ
ผักชีตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้สามร้อยแปดสิบ
จากเท่าไหร่ปกติ
ตอนแรกมันก็ร้อยกว่าบาท
ครับ
แล้วมันก็ค่อยๆขึ้นมาสองร้อย แล้วก็สองร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบแล้วมารุ่นนี้
ครับ
สามร้อยแปดสิบบาท
แล้วอย่างอื่นมีขึ้นอีกไหม
มีแล้วก็มีขึ้นช่ายสองแปด
จากเท่าไหร่
แล้วก็ ตอนแรกอันนี้มันไม่ค่อยแพง อันนี้ก็แพงโลละหกสิบ
ครับ ผักอันนี้อะไรผักกาดเหรอ
เพราะไอ้ลุยผักกาดขาว
ผักกาดขาวใช่ไหม
แล้วก็มีมะเขือเจ้าพระยา
ครับ
ห้าสิบบาทลูกถุงละสี่ร้อยสามสิบ
อ๋อจากเท่าไหร่ครับ
ตอนแรกก็ร้อยห้าสิบ
อืม
มาร้อยเจ็ดมาสองร้อยยี่
ครับ
แล้วสองสามวันนี่ คือวันนี้เลยอะสี่ร้อยยี่สิบบาทวันเนี้ย
ครับอืม
ที่มากองไว้นะ
ครับ
จากร้อยกว่าบาท
จ้ะ
ครับ ถือว่าแพงที่สุดในรอบปีเลยไหม
แพงแพงมากๆเลย
ครับอืม
ผักมา
แพงแพงมาก
ขาย
ครับ
ขายมาตกสี่สิบสอง
ครับอ๋อ
สี่สิบสองปี
แพงที่สุดแล้ว
เออผักแพงมาก
แล้ว
ครับ
คุณป้าคิดว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น
เราว่ามันน้ำท่วม เนาะมันมันท่วมเยอะด้วยอะเนาะฟังข่าวด้วย แล้วแถบเหนือเหนือมันก็เกี่ยวกับไอ้พวกนี้ด้วยมั่งนะ
ครับ
คือบ้านบ้านเราไม่ค่อยมีก็สั่งของโน้นมา
ก็เลยขึ้น
จ้ะ
แล้วอย่างพวกลูกค้าอย่างเงี้ยมีการซื้อขายลดลงไหมคะ
อืม
รถรถเราก็สั่งมาอย่างละสองโลโลนึงมั่ง
เพราะว่าคนซื้อแพง
ใช่
ครับ
อย่างพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีบ่นไหมบ้าง
บน <laughs> ต้นทุนสูง
ครับ
ต้นทุนสูงมากๆจ้ะ
อืม เหมือน เหมือนช่วงนี้ราคาผักแพงก็ขายไม่ค่อยดีด้วย
อ่าไม่ค่อยดีเพราะว่า
เพราะผู้บริโภคไม่ค่อยซื้อ
ใช่ เขาก็ประหยัดกันนะเนาะ
ครับ